สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ
หลังจากนายบูมนั้นเรียนจบ เขาก็ได้ออกมาเป็นนักผจญภัยเต็มตัว ต้องขอบคุณลุงที่คอยดูแลเขา ถึงแม้เขาจะดูแลตัวเองก็ตาม ความสัมพันธ์ในโรงเรียนของเขานั้นย่ำแย่ เพราะว่าเขาไม่ได้มีพรสวรรค์สูงโด่งเช่นไร หรือเป็นชนมีสายเลือดยอดเยี่ยม เขาก็แค่ชาวบ้านคนหนึ่งที่ฉลาดมากกว่านิดหน่อย แต่ว่าเขามีความกล้า ความกล้าที่จะต่อสู้ เขาจึงหาเงินมาเรียนได้ แล้วการศึกษาของเขาก็จบลง แล้วเขาก็ออกมา เป็นนักผจญภัยเต็มตัว นักผจญภัยหนึ่งคทาจอมเวท ถึงแม้จะเป็นจอมเวทหนึ่งคทาก็ตาม แต่เขาก็ยังสามารถหากินได้จนแก่ตาย ถ้าเขาไม่ฝืนตัวเองเกินไป แล้วความคิดของเขาก็คิดว่า อืม ฉันว่าฉันออกเดินทางดีกว่า ถึงแม้เขาจะมีความคิดหนึ่งที่จะกลับบ้านก็ตาม แต่ว่าไม่ดีกว่า ไปผจญภัยดีกว่า แล้วเขาก็บอกลาคุณลุงที่คอยดูแลเขา แล้วออกเดินทางไป เป็นการเดินทางที่ปลอดภัยราบรื่นดี เป็นช่วงเวลาที่เดินเดินไป ระหว่างนั้นก็ฝึกเวทมนต์ของเขาไป โชคดีที่ไม่เจอโจรเลย แล้วเขาก็เดินไปจนตกกลางคืน เขามองว่าเขาควรจะตั้งแคมป์นอน แล้วเขาก็ใช้เวทมนต์ไล่เวทป้องกันไว้ ประมาณว่ากางอาณาเขตไว้ เพื่อเป็นการเฝ้าระวัง แล้วเขาก็นอนหลับไป